จังหวัดขอนแก่น โดยสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น ร่วมกับกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน จัดการอบรม กลุ่มเกษตรกรผู้ใช้ประโยชน์จากน้ำใต้ดิน ตามโครงการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์จากน้ำใต้ดินบ่อบาดาลจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายศรัทธา คชพลายุกต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน และนายสุรพงษ์ พินิจมนตรี ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายสุรสิทธิ์ เคนพรม หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น และหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ
เศรษฐกิจของ พี่น้อง พาการเกษตรไปรอด จะต้องทำยังไง นะครับ ผมก็มี4ท่านวันนี้ขาดไปหนึ่งยังบอกไม่เคยนะครับ มี4ท่านเนี่ยมาช่วย เราทำงานกันนั่งคิดกันนะท่าน นั่งคิดกันโดย นอกเวลา นะครับ บางทีก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง คิดกันว่า ทำอย่างไร นะครับ พี่น้องเกษตรกรจะ ไปได้ตลอด ท่านเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ไปดาวเทียมหมดแล้ว นะงั้นเอามาใช้หมดเลย พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ท่านปลูกพืชปลูกผักไป เรามีหน้าที่ที่จะคิดว่าทำอย่างไรท่านจะไปได้ตลอด รอดฝั่งมีรายได้มีกินนะครับ
ด้านนายสุรพงษ์ พินิจมนตรี ผู้ปฏิบัติหน้าที่ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่นกล่าวว่า สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น เป็นผู้รับมอบอำนาจจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ให้ดำเนินการคัดเลือกกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายเข้าร่วมโครงการและขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากทางสำนักบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน ซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้รับการสนับสนุนงบประมาณประจำปี 2563 จำนวนเงินงบประมาณ 68,949,000 บาท เพื่อดำเนินการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ให้กลุ่มเป้าหมาย 163 กลุ่มต่อระบบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนผลกระทบจากภัยแล้งของประชาชน กลุ่มเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น ส่งเสริมเกษตรกรลดต้นทุนด้านการเกษตรกรรม และสร้างโอกาสในการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เพาะปลูกด้วยระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ ส่งเสริมเกษตรกรใช้พลังงานทดแทนและเทคโนโลยีที่เหมาะสม เตรียมความพร้อมการป้องกันและลดความเสี่ยงจากภัยแล้งซ้ำซาก และส่งเสริมพร้อมพัฒนาด้านเกษตรกรรมให้มีความมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งการจัดอบรมในครั้งนี้ มีเกษตรกรผู้เข้าร่วมการอบรม 203 คน จำนวน 29 กลุ่ม ประกอบไปด้วย กลุ่มเกษตรกรอำเภอบ้านแฮด อำเภอพระยืน และอำเภอบ้านไผ่ และมีนายช่างจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และวิทยากรผู้มีความเชี่ยวชาญ จากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องมาให้ความรู้ด้วย
2 3 เฮ้